จะถอด
มา ถอดให้นะ นั่นนี่เลย อยู่นิ่งๆก่อน อยู่นิ่งๆก่อนนะไหนวะ มาลูกมา มาให้นั่งให้แม่ถอดมา นั่งนั่ง อยู่ไหน มานี่ มานี่แล้ว ออกมาจากถ้ำ มา มาถอดกัน สบายหัว ไม่อยากถอด ป้ามัดไงวะเนี่ยอ่ะ มันเป็นยางมัดผมที่ไม่กินผมนะ
อืม
มันดีมาก ยางบางๆเบาๆย่า อาจาจาจา อาจาจาจา จ๋า อันนี้อะไร อันนี้ร้องปลอมใช่ไหม
อืม
อ่า
จะนอนแล้วรอป้าอาบน้ำ
ไหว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 ในหงไหวในหงยัง
เราเพิ่งถึงบ้านกัน แสนดีถอดจุกก่อนลูก
อันนี้ลองอะไรคะ ไหนลองร้องเพลงสิ ร้องเพลงได้ไหม ร้องขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็หาว่าเจ็บหรอกไม่เจ็บนะใช่ไหมใช่ไหม
เออ
acting ร้องไงร้องไง ร้องแบบมีลูกคอด้วยไหมคะฮะแสนดี ร้องแบบมีลูกคอด้วยได้ไหมได้ไหมคะ ฮะ ร้องไงร้องไง ร้อง ร้องไห้แบบมีลูกคอได้ไหมลูก
ใช่หนูแกล้งร้อง หนูแกล้งร้อง
ทำอะไร ยังไง อ๋ออย่างนั้นเหรอ อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เอาค้างอ่ะ
ทำไมค้างทำไมค้าง
ไม่รู้อ่ะค้างค้าง
อันนี้ร้องอะไรอ่ะ
ลองเฉยๆจะปิวไหมล่ะเนี่ยหึ
ฮะ แม่อยู่นี่อ่ะนี่
เจ้าหัวเท่จังนะ
แต่ดีเอาน้องมาแต่ดีเอาน้องมา เอาน้องมาค่ะเออ มากอดกันก่อน เนเน่นะเนเน่เนเน่ จ๋า อะไรคะ รักกัน one two three โอ้ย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 
เร็วแสนดีแสนดีถอดก่อน
นี่
ถอดจุกก่อน
ไม่มีไม่มีเน็ต แง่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  เวนการเดียนเลวิโอ ซา อ่ะเวนการเดียน ไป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  ไปก่อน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  เน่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 
เน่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 
จะลงเหรอจะลงเหรอ ลงไหมลงไหมลงไหมไหนวะ ลงไหมลงไหมลงไหม อ่าฮะ one two three เง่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  สวัสดีคุณปู่มาหรือยังคุณปู่มายังคะดูดิ คุณปู่อยู่บ้านไหม
<laughs> ลูดลูดเลยไม่ได้เหรอ
ได้แต่มองไม่มองไม่เห็น
ลูดไปเลย
คุณปู่อยู่ไหนนะคุณปู่ฮัลโหล คุณปู่กลับมายังคะคุณปู่ไปถ่ายหนังมาเนี่ย อันนี้คืออะไร
โอเคโอเค
มองไม่เห็น จ้าแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยแม่มือสั่นไปหมดละ
พี่บอกกรรไกรตัดยางออกง่ายกว่า
เออ แล้วป้ามัดไงวะเนี่ย ป้ามือนิ่งมากแม่มือสั่น จ๋า one two three อ้า
ไม่ครับเขาก็มัดอย่างนี้ทุกวันนะพี่ เขาก็มัดอย่างนี้ทุกวันแหละเขาไม่ได้เจ็บหัวหรอก
ไม่เจ็บหรอก เขาลองเฉยๆมา one two three อ้า
อืม เขาแค่งอแงแล้วเขาง่วง ป้าขึ้นไปนอนกันดีกว่าป้า
อ้า one two three
ป้าป้าลงไลฟ์แล้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ